ในชีวิตของคนเรามีความเสี่ยงที่ไม่สามารถแบกรับปัญหาได้ เช่น การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผม อาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำ ชัดเจน มีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทองนะครับ คลิปนี้จะมาทำนายความฝันนะครับ ต้องก่อนอื่นก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมที่เป็น FC ของผมนะครับในช่อง Channel นี้ การทำนายความฝันเนี่ยโดยส่วนใหญ่มนุษย์ก็จะมีความฝันอยู่ 5 แบบ 5 เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือมักจะฝันเห็นในเรื่องของญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายาย คุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้องของเรานะครับบางทีท่านก็อาจจะมาเข้าฝันเราให้เราทำบุญนะครับใส่บงใส่บาตรไปให้นั่นก็คือเรื่องแรกที่เรามักจะมีโอกาสได้ฝันถึงคนที่ล่วงลับไปแล้ว แบบที่2ก็คือฝันเห็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นพระเป็นเทพเป็นเจ้าที่เรามีความเคารพมีความศรัทธามีความเลื่อมใสนะครับมีโอกาสที่เราอาจจะได้พบหรือว่าได้ฝันถึงนะครับ สิ่งที่มันเป็น สิ่งดีๆสำหรับเราเป็นสิ่งที่น่ากราบไหว้บูชานะครับหรือแบบที่3ก็มักจะฝันถึงในเรื่องของ สัตว์เลี้ยงนะครับที่เราเคยเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นแมวไม่ว่าจะเป็นสุนัขไม่ว่าจะเป็น วัวควายแล้วก็แล้วแต่นะครับบางทีเขาอาจจะหมดอายุขัยไปแล้วเราก็ฝันถึงนะครับหรือไม่ก็ฝันถึงในเรื่องแบบที่4ก็คือฝันเห็นสถานที่ต่างๆเราอาจจะเคยไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่งมาแล้วและมีโอกาสที่จะได้ฝันถึงสถานที่นั้นๆหรือสถานที่ใดที่เราไม่เคยไปก็มีโอกาสที่เราจะได้ฝันถึงด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็แบบที่5ก็มักจะฝันเห็นในเรื่องของสิ่งของข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะครับฉะนั้น5สิ่งหรือ5แบบที่ผมได้วิเคราะห์ไว้เนี่ยมันก็จะเป็นเหล่านี้วนไปวนมานะครับแต่ว่าคลิปนี้ จะมาทำนายความฝันถึงในเรื่องของก้อนทองคำเราเคยเห็นก้อนทองคำที่ไว้ที่ตี่จู้นะครับหรือไว้ที่หิ้งพระก็แล้วแต่เป็นความเชื่อว่าถ้าเรามีก้อนทองคำนะครับกราบไหว้บูชานะครับก็จะมีเงินมีทองมีทรัพย์อะไรก็แล้วแต่108,900เลยแต่ในความหมายจริงๆฝันถึงในเรื่องของก้อนทองคำมันแปลความหมายว่าคนในครอบครัวจะมีเรื่องของสุขภาพเช่นมีเรื่องของการเจ็บป่วยมีเคราะห์หรือแม้กระทั่งมีเรื่องของอุบัติเหตุแต่ก็เป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรนะครับแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือความเครียดที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวของคุณนะครับอาจจะมีความกังวลใจมีความซีเรียสในปัญหา108,900ที่ประเดประดังเข้ามาอาจจะทำให้สุขภาพของคุณไม่ดีนะครับแต่ก็จะมีเรื่องดีๆสำหรับคุณที่จะเกิดขึ้นก็คือคุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีจากเพื่อนจากคนใกล้ตัวจากเพื่อนหรือจากคนรอบข้างในแง่บวกหรือในแง่ที่ดีนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของก้อนทองคำฝันถึงในก้อนทองคำแล้วถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักเป็นยังไงก็บอกว่า คนที่มีครอบครัวมีคู่ก็อยากจะมี กิ๊กนะครับแต่ว่าในช่วงระยะเวลานี้การมีกิ๊กมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีง่ายๆนะครับก็ต้องรอต้องอดทนกว่าจะมาก็อีกนานเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าคุณมีแฟนหรือมีคู่ชีวิตอยู่แล้วก็ระวังเรื่องของคนรักที่จะนอกอกนอกใจหรือแม้แต่ตัวของคุณเองก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันนะครับถ้ามองถึงในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกก่อนว่าฝันเห็นก้อนทองคำแล้วคุณจะมีโชคมีลาภเสี่ยงโชคก็มีโอกาสที่จะถูกหวยถูกรางวัลแต่ก็อาจจะเป็นลาภลอยระยะสั้นหรือลาภลอยที่มันเป็นก้อนเล็กๆนะครับไม่ได้ก้อนใหญ่โตอะไรแต่ถ้ามันเป็นเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องของการเงินก็ต้องประหยัดหรือว่าจะต้องใช้จ่ายอย่างสมเหตุสมผลจึงจะมีเรื่องของการเงินเนี่ยไม่ขาดตอนหรือมีโอกาสที่เราจะใช้จ่ายเงินได้อย่างราบรื่นโดยที่ไม่สะดุดหรือไม่ช็อตก็ได้นะครับแต่ถ้าฝันเห็นก้อนทองคำที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเนื้องานก็ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกอยากจะเปลี่ยนงานหรืออาจจะรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้กับงานที่คุณทำอยู่หรือองค์กรที่คุณทำอยู่เนี่ย มีแว่วๆว่าจะ early หรือว่าจะปลดคนงานออกซึ่งคุณก็อาจจะใจตุ๊บๆต่อมๆว่าคุณอาจจะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่จะมีโอกาสที่จะได้ปรับออกจากงานหรือเปล่าฉะนั้นฝันถึงก้อนทองคำแล้วก็มีแต่ด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีปะปนกันไปแต่การทำนายความฝันเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขนะครับผมก็มีให้อยู่เลขท้าย3ตัวแล้วก็เลขท้าย2ตัวอยู่ด้วยนะครับฉะนั้นเรามาดูว่าการทำนายความฝันถึงก้อนทองคำจะมีเลขท้าย3ตัวเลขอะไรบ้างผมมีเลขท้าย3ตัวที่วิเคราะห์ไว้อยู่3ชุด ชุดแรกก็คือเลข 7 6 2 7 6 2 นะครับ ชุดที่ 2 ก็คือเลข 6 2 3 6 2 3 นะครับ แล้วก็ชุดที่ 3 ก็คือเลข 2 5 0 2 5 0 นะครับ เลขท้าย 3 ตัวผ่านไปแล้ว เรามาวิเคราะห์กันเลขท้าย 2 ตัวดูบ้าง ผมมีเลขท้าย 2 ตัวอยู่ 4 ชุดนะครับ เรามาดูว่า 4 ชุดมีเลขอะไรบ้าง ชุดแรกก็คือเลข 6 2 6 2 นะครับ ชุดต่อมาคือเลข 9 1 9 1 นะครับ ชุดต่อมาก็คือเลข 6 9 6 9 แล้วก็ชุดสุดท้ายก็คือเลข 2 5 2 5 เลขท้าย 3 ตัวแล้วก็เลขท้าย 2 ตัว เดี๋ยวผมจะพิมพ์เขียนไว้ตอนท้ายคลิป เผื่อท่านอาจจะฟังไม่ชัดหรือจดไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปดูตอนท้ายคลิปก็จะมีเลขที่ผมวิเคราะห์ในเรื่องของการทำนายความฝันทิ้งท้ายในท้ายคลิปนี้ ฉะนั้นคลิปนี้จึงขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ แต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึก สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุย ดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยที่หมายเลขนะครับ 061 548 5505 ID Line ก็คือ ภูมิ Astro 59 เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ การดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วย แต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไป แต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอน เอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับ หลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงที จะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับ สุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข และพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ